สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนั่นเองนะครับทุกคนของเครือข่าย TrueMove นั่นเองนะครับสามารถสมัครใช้ได้ทุกซิมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซิมเติมเงินหรือว่าซิมรายเดือนนะครับลองกดสมัครกันดูได้เลยนั่นเองนะครับคลิปวันนี้นะครับผมมีทั้งหมดอยู่ที่ หก ตัวนะครับผมอัปเดตใหม่นะครับเดี๋ยวเรานะครับผมไปดูรหัสเน็ตฟรีของ TrueMove ตัวแรกกันได้เลยนะครับทุกคนก่อนจะไปรับชมนะครับผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับผมสำหรับตัวแรกกดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันแปดสองเก้า เก้าห้าเจ็ดสี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับผมให้มาอยู่ที่หนึ่งร้อย เอ็ม บี นะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่หนึ่งวันนะครับ ก็ลองกดสมัครกันดูได้นะครับผมสำหรับรหัสตัวนี้นะครับใช้ยามฉุกเฉินได้เลยนะครับวันนี้มีทั้งหมดหกตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สองกันบ้างนะครับผม สำหรับตัวที่สองนะครับกดดอกจัน แปดเจ็ดแปดดอกจัน สองดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมก็เน็ตความเร็วนะครับผมเต็มสปีดนะครับจำนวนให้มาอยู่ที่สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี เท่านั้นนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับทุกคนก็คืออยู่ที่หนึ่งวันเลยนั่นเองนะครับที่สำคัญก็คือเน็ตไม่ลดสปีดนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สามกันบ้างนะครับทุกคน สำหรับตัวที่สามนะครับผมกดดอกจัน เก้าสามห้าดอกจัน เก้าเก้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับก็ให้อินเทอร์เน็ตมาสองกิกสามารถใช้งานได้สามสิบวันนั่นเองนะครับเป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนั่นเองนะครับลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับทุกคน ถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวที่สี่นะครับสำหรับตัวที่สี่นะครับผมก็สามารถแลกวันใช้งานเพิ่มนะครับผมสำหรับซิมใครที่ใกล้จะหมดอายุนะครับกดตามนี้นะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันแปดศูนย์แปดหนึ่งสองศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับแลกวันใช้งานสามร้อยหกสิบห้าวันหรือว่าหนึ่งปีนั่นเองนะสำหรับซิมใครที่ใกล้จะหมดอายุสามารถกดตามนี้ไปได้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ห้ากันบ้างนะครับสำหรับตัวที่ห้ากดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจัน เจ็ดหนึ่งหกสองสี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับให้อินเทอร์เน็ตมานะครับผมก็คืออยู่ที่สิบกิกนะครับสามารถใช้งานได้นะครับก็คืออยู่ที่เจ็ดวันนั่นเองนะครับตัวนี้โคตรคุ้มนะครับผมลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับเดี๋ยวถัดไปเราไปดูตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับทุกคน กดดอกจันแปด เจ็ดแปดดอกจันเจ็ดศูนย์สี่หนึ่ง ดอกจันเก้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับให้อินเทอร์เน็ตมาหนึ่งกิกสามารถใช้งานได้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สามารถกดตามนี้เพื่อรับสิทธิ์ได้เลยนะครับ สำหรับอินเทอร์เน็ตที่ผมให้ไปนะครับ เล่นได้ทุกแอปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงหรือว่าเล่นเกมนั่นเองนะครับ ลองกดสมัครกันดูให้ครบเลยนะครับผมหวังว่าจะมีสักตัวที่ใช้ได้กัน ใครได้ตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับทุกคน